ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการ AdejGsm News นะครับ เราพบกันอย่างนี้เป็นประจำทุกวันศุกร์นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราเจอกันแบบนี้เป็นประจำนะครับ ก็อัปเดตข่าวสารข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับวงการโทรศัพท์มือถือสายช่างของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์มีอะไรมาใหม่ๆนะครับ มีการอัปเดตของโปรแกรมอะไรใหม่นะครับ เกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับการทำงานในสายงานช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อกนะครับ หรืองานซ่อมต่างๆนะครับ อ่ะ วันนี้เราก็มาพบกันนะครับ เช่นเดิมนะครับ ก็ นะฮะ ยังไม่ได้เปิดร้านเหมือนเดิม ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ หลายท่านก็อาจจะอยู่ในห้างนะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้เปิดนะครับ บางท่านผมอลองส่องดูที่เฟซก็ เริ่มจะขยับขยายนะครับ เปิดร้านที่หน้าบ้านนะครับ ก็ถือว่าอย่างน้อยนะครับ ก็ยังได้ทำงานกันบ้างนะครับ ก็ยังดีนะฮะ เราก็ไม่รู้ว่าวันไหนนะครับ ที่มันจะได้เปิดนะครับ หรือว่าวันไหนที่อ่า มัน มันจะเรียบร้อย หรือว่ามันจะกลับคืนเป็นสู่ปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปนะครับ ก็ทำไปอย่างผมนี่ก็อยู่บ้านมาประมาณสักสามเดือนแล้วนะครับ จริงๆแล้วที่ตึกเขาก็ไม่ได้ปิดหรอกครับ แต่ว่า ไปมันก็เสี่ยงมันก็กลัวนะครับ อ่ะ ก็เลยหยุดดีกว่านะครับ เพราะว่าเราก็มีครอบครัวนะครับ มี อ่า ญาติผู้ใหญ่อย่างเงี้ยครับ คุณพ่อคุณแม่อยู่บางทีถ้าเกิดว่าเราไปแล้วเกิดเราเราเกิดติดเราอาจจะไม่เป็นอะไร แต่เวลาเรากลับบ้านมาเราไปเจอกับผู้ใหญ่หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เราบางทีเราก็เขาเขาอาจจะติดจากเราด้วยนะครับ ก็เลยถือว่าไม่เสี่ยงดีกว่าในส่วนตัวของผมเองก็หยุดนะครับ แล้วก็อยู่บ้านนะครับ อาจจะแน่นอนครับเมื่ออ่ามันไม่เป็นปกติรายได้ก็ต้องลดลงอยู่แล้วนะครับ แต่เราก็พยายามประหยัดกันนะครับ <laughs> วันนี้เราเรื่องเครียดแต่เช้าเลยอ่าไม่เป็นไรนะครับ <coughs> เรามาดูซอฟต์แวร์อัปเดตกันก่อนดีกว่านะครับซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับ วันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนสายงานของตัวโปรแกรมต่างๆนะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับ แต่ช่วงนี้ MTK เนี่ยร้อนแรงเหลือเกิน ผมบอกได้เลยนะครับ MTK ร้อนแรงเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวพาไปดูก่อนนะฮะ อ่านะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับที่เรามีการอัปเดตกันนะครับในอ่าอ่าเล่า อ่าในส่วนของการอัปเดตนะครับอ่านะครับ ตัวโปรแกรมต่างๆนะครับ ก็ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ รอ จี เอส เอ็ม Forum สักครู่หนึ่งนะฮะน่าจะ เว็บอาจจะมีปัญหาอยู่นะครับ รอเบราว์เซอร์ จี เอส เอ็ม Forum สักครู่หนึ่งนะครับ อ่านะครับ จี เอ็ม Forum ยังไม่มาเราพาพาพาข้ามมาดู Mart View ก่อนก็ได้นะครับ คล้ายๆกันอยู่นะครับ คล้ายๆกันอยู่ เดี๋ยวผมขออนุญาต เหมือนอินเทอร์เน็ตจะช้าแป๊บนึงนะครับ ช่วงนี้คนอยู่บ้านน่าจะเยอะนะครับ เน็ต ปกติที่เคยเร็วๆ ก็เริ่มช้าลงนะครับ ครู่หนึ่งนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับพี่ลิน สวัสดีครับพระดอนนะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับอ่านะครับ ก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ พบกันแบบนี้เป็นประจำ สวัสดีครับณัฐวุฒิเป็นไงบ้าง ระมัดระวังด้วยนะครับ เสือป่าระมัดระวังด้วยนะครับ สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับอ่า จี เอ็ม Forum น่าจะมีปัญหานะครับ แล้วเข้ามาดูที่ Mart View วันนี้พาแวะเข้าข้างเพื่อนบ้านก่อนนะครับ ข้างบ้านนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราอัปเดตมากันถึงตัว เอ เอ็ม ที Dongle ซึ่งผมบอกว่าอาจจะไม่ใช่น้องใหม่แล้ว เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็เป็น เหมือนกับ เอ๊ะผมเปลี่ยนหน้ายังแป๊บนึงนะครับอ๋อโอเค ผมยังไม่เปลี่ยนหน้าโทษทีนะครับ ผมก็ว่า เอ๊ะทำไมหน้าผมมันเป็นหน้าเดิม อ่ะ โอเค นะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ จี เอส เอ็ม Forum ยังไม่มานะครับ จี เอส เอ็ม Forum ยังไม่มา ผมพามาที่ข้างบ้านก่อนนะครับ มาที่ Mad View นะครับ อ่า คล้ายๆกันนะครับ อัปเดตคล้ายๆกัน อ่า ตัวครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราพูดกันก็คือ เอ เอ็ม ที นะครับ เอ เอ็ม ที Dongle หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ในงาน อ่า unlock พวก อ่า ซี พี ยู MTK ซี พี ยู Qualcomm นะครับ ก็เป็นเหมือนกับกล่องรวมๆนั่นแหละครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่น้องใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าออกมาได้ปีกว่าแล้ว ผมก็ตั้งท่าเหมือนกันนะว่าจะเอามาลองนะครับ สวัสดีครับ สุภชัย สวัสดีครับ ก็พยายามจะตั้งท่ามา จะ จะเอาเข้ามาลอง แต่ก็ยังไม่ ยัง ยังไม่มีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นนะครับ อืม หรือว่าไม่มีอะไรโดดเด่นกว่าที่เรามีอยู่ปกตินี้ ทุกวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่หลายๆท่านก็จะมองที่ UnlockTool นะครับ เพราะว่ามันรวมได้หลายๆอย่าง แล้วก็คุ้มค่ามากเลยทีเดียว เพราะนั้นเนี่ยตัวนี้ผมก็เลยยังไม่ได้เอาเข้ามานะครับ ก็ข้ามมาที่อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่อัปเดตก็คือ Chimera นะครับ Chimera เนี่ยนะครับ มีราคาสูงนะครับ แต่การทำงานของเขาก็ ถือว่าของแพงนะครับ แต่ว่าใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ง่าย บางท่านอาจจะ เปรียบเทียบไปกับ ซี เอ็ม สอง ว่า เอ้ย ตัวนี้มัน Connect ง่ายกว่านะ กว่า ซี เอ็ม สอง นะ ซี เอ็ม สอง อาจจะเวลา Connect Connect ยาก แต่เวลามา Connect กับ Chimera Connect ง่ายกว่านะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ ตัวนี้ Add นะครับ เห็นไหมครับ Add Repair ไอ เอ็ม ไอ Patch Curve เอ็ม ที เค Mode นะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะบอกอย่าง อย่างที่ผมจั่วหัวเอาไว้เลยว่า ในส่วนของการทำงานของ MTK เนี่ย ตอนนี้ มีการพัฒนาแล้วก็มีการอัปเดตแบบ โอ้โห ทุก ทุกทิศทุกทางเลย ไปทุกทิศทุกทางเลย ขึ้นอยู่กับว่าโปรแกรมเมอร์ของค่าย ค่าย ค่ายไหนเนี่ย ทำได้ดีนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ Chimera ถือว่าเป็นค่ายที่ไม่ธรรมดานะครับ ตัวนี้เขาก้าวไปถึงการ Repair ไอ เอ็ม ไอ แล้วก็ Patch Curve ในส่วนของ MTK ซี พี ยู ซึ่งเป็นของ Samsung ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นของ Samsung ด้วย ซึ่ง เขาก็เริ่มทำออกมาแล้ว เอ ศูนย์ หนึ่ง เอ สิบสอง เอ สามหนึ่ง เอ สามสอง เอ สี่หนึ่ง เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง เอส เอ็ม ศูนย์ สอง นะครับ ตอนนี้ Repair ไอ เอ็ม ไอ Patch Curve นะครับ for MTK ตามมาด้วยการอัปเดตนะครับ Loader Factory นะครับ โฟนในส่วนของ Huawei นะครับ Kirin เก้าเก้าศูนย์ เก้าเก้าศูนย์ ห้า จี แปดสองศูนย์ เก้าแปดห้า และ เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ โหลด โหลด Factory Fast Boot Produce นะครับ ในส่วนของบางท่านเนี่ย ที่ซื้อ Chimera ไปนะครับ ถ้าท่านซื้อ Chimera ไปเป็น dongle Chimera Pro บางท่านอาจจะไม่รู้ว่า dongle ของท่านเนี่ยสามารถใช้งานหัวเว่ยได้ด้วยนะครับ ถ้าคุณซื้อ Pro เนี่ยคุณจะทำหัวเว่ยได้ ทำ Xiaomi ได้นะครับ ทำ Samsung ได้ ทำ MTK ได้ ทำ Qualcomm ได้นะครับ ซึ่งในราคานั้นที่ผมที่ที่หลายๆมองหลายๆท่านมองว่ามันเป็นราคาแพงเนี่ย แต่ถ้ารวมๆเนี่ยคุณได้หัวเว่ยคุณได้ Xiaomi ไปด้วยเนี่ยผมว่า คุ้มค่าเลยทีเดียว โดยเฉพาะหัวเว่ยและ Xiaomi ของเขาเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายแล้วก็ดีเลยทีเดียวนะครับ ลองหยิบจับมาใช้ดูนะครับ บางคนอาจจะเคยอาจอาจจะซื้อไปแล้วอาจจะยังไม่รู้ว่าเออเอ้ยเราใช้หัวเว่ยได้นะ เราใช้ Xiaomi ได้มีเครื่องมาก็ขอให้ลองเลยครับ แล้วจะติดใจสำหรับชิเมล่านะครับ แน่นอนติดใจแน่นอนนะครับอ่ะเป็นอีกค่ายหนึ่งที่อัปเดตมานะครับในส่วนของ ซี พี ยู MTK อ้าวไม่พูดถึงไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นเจ้าพ่ออัปเดตเมื่อกี้เพิ่งเปรยไปนะครับ อันนี้คือ UnLock tool นะครับ just one click นะครับ just one click ก็คือแค่กดปุ่มเดียวแค่นั้นนะครับ เอ็ม ที หกเจ็ดสามเก้า หกเจ็ดสามเก้า ดับเบิลยู โอ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ผมอย่างอย่างที่บอกเกินเกินไปที่หัวนะครับว่า MTK เนี่ยมาหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Xiaomi Oppo Realme Vivo Alcatel Samsung ถ้า ที อี Nokia Infinix นะครับ อะไรก็ตามที่เป็น ซี พี ยู MTK นะครับ ที่เป็น ซี พี ยู MTK ที่มี ซี พี ยู นะครับ แบบนี้ก็ support นะครับ สามารถ Erase สามารถทำนู่นทำนี่ได้อ่านี่ครับ เพิ่มรุ่นมาด้วยนะครับ ไม่หยุดนะครับ Infinix ก็มา ดี จี ก็มา Tecno ก็มานะครับ ตัวนี้ใครที่ใช้อ่าเนี่ยเดี๋ยวผมเห็น เค จี แวบๆ Improve Reset นี่นะครับ Bug Fix อาร์ พี เอ็ม บี Bug Fix Reset อ่า MTK นะครับ แล้วก็ Demo Oppo ได้ด้วยนะครับ Demo Oppo แต่ก่อนก็ปลดกันยากเย็น เดี๋ยวนี้เจออ่า Unlock Tool ไปก็ง่ายๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็คือในส่วนที่เป็น ซี พี ยู MTK นะครับ MTK นะครับก็สามารถทำงานได้เลยอ่ะนะครับ อันนี้คือ UnLock Tool นะครับ ก็หนุมาน GSM นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายประเทศไทย สามารถทักสอบถามราคากันได้ สวัสดีครับ ไอตะวันนา เจ้าใหญ่ตะวันนานะครับอ่าติดต่อได้ ตอนนี้เห็นวันนั้นเห็นโชว์อ่า Face ไอ ดี นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับอ่าใครที่ iPhone Face ไอ ดี มีปัญหาก็ติดต่อไอตะวันนาได้เลย ตอนนี้ที่ตะวันนาไม่เปิด แต่น่าจะเปิดที่บ้านนะครับ ทัก Facebook ไปได้เลยนะครับ ถ้าเป็นช่างเครื่องมือไม่ถึงส่งน้องคนนี้ได้นะครับ รับรองรับประกันคุณภาพนะครับ อ้าวนะครับ ต่อไปนะครับ จากนะครับจากจาก UnLock Tool นะครับ จาก UnLock Tool โอ จี เอ็ม จี เอ็ม Forum เดี้ยงซะได้นะครับ จาก UnLock Tool นะครับ ก็มา Sigma นะครับ สวัสดีครับ สุรชัย สวัสดีครับคุณน้องนะครับ สวัสดีครับ ก็เป็น Sigma แพงแต่แรงแน่นอน อัปเดตแรงแน่นอนนะครับ แพงแต่อัปเดตแล้วแรงแน่นอนนะครับสำหรับค่ายนี้นะครับแพงจริงๆนะครับ เพราะว่าค่าตัวแล้วก็รวมถึงเบ็ดเสร็จการ activate เนี่ยแพ็คหนึ่งถึงแพ็คห้าหมื่นกว่าบาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับค่ายนี้ Sigma นะครับ ก็เจาะลึกลงไปถึงขั้นของหัวเว่ยนะครับหัวเว่ย ไอ ดี Remove นะครับหัวเว่ย ไอ ดี Remove คำว่าหัวเว่ย ไอ ดี Remove นะครับ คือนะครับ อันนี้ก็คือ Sigma คุณต้อง act นะครับไล่ไปตั้งแต่ MediaTek หกแปดห้าสาม นะครับ Direct Unlock ไอ เอ็ม ไอ Repair Huawei ไอ ดี Remove Software Test Point On Off นะครับ Read Write โอ อี เอ็ม Info Backup Restore Calibration นะครับ แล้วก็ Change Wonder Country Mode Calibration นี่น่าจะเป็นแบตเตอรี่หรือเปล่านะครับ ที่หัวเว่ยเคยออกมาทีหนึ่งนะครับ แล้วก็หัวเว่ย Nova แปด เอส อี Enjoy ยี่สิบ Enjoy ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ ยี่สิบ ยี่สิบ Plus นะครับ แล้วก็ Nova เจ็ด นี่รองรับแล้ว Bypass Boot Atelize Feature อ่า New Support MTK หกห้าเก้าสอง หกห้าเก้าห้า หกแปดแปดห้า นะครับ หกแปดห้าสาม แล้วก็ แปดห้าเก้าศูนย์ โอ้โห นี่ล้ำหน้าไปอีกแล้วนะครับ ล้ำหน้าไปอีกแล้วนะครับสำหรับ ซี พี ยู MTK นะครับ ก็เป็นอีกค่ายหนึ่งที่แรงแต่อัปเดตมานี่นะครับ ยังไงอยู่หน้าแถวแน่นอน อยู่หัวแถวแน่นอนนะครับสำหรับ Sigma ตัว dongle ไม่แพงนะครับ ตัว dongle แค่ประมาณ ห้าหกพัน นะครับ แต่การ Activate นี่แพงแน่นอนนะครับ ยันไปถึงพอเบ็ดเสร็จแล้วรวมแพ็คห้านี่น่าจะประมาณ หมื่นห้าพัน กว่าๆนะครับ หมื่นห้าพัน กว่าๆอ้าว มาอีกแล้ว อัปเดตอีกแล้วนะครับ Unlocktool ตอนนี้ผมเปลี่ยนจาก Miracle นะครับ แต่ก่อนผมให้ Miracle เป็นเจ้าพ่ออัปเดตนะครับ ตอนนี้ผมให้ Unlocktool เป็นเจ้าพ่ออัปเดตนะครับ อ่า Unlocktool อัปเดตอีกแล้วในส่วนของ ซี พี ยู MTK นะครับ ในส่วนของ M M MTK ก็ Error Download not complete นะครับ อันนี้เป็นการ fix นะครับ ในส่วนของนะครับ อ่า Oppo นะครับ Reno สอง เอฟ Reno สาม นะครับ ก็ไล่อัปเดตมาหมดเลยนะครับ แล้วก็มี ZTE ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแก้ไขความข้อบกพร่องของซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็เพิ่มการอัปเดต แล้วก็เพิ่ม Support ซี พี ยู ของ MTK เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ก็ถือว่าแน่นอนครับสุดคุ้มอยู่แล้วนะครับ ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ต่อ หนึ่ง ปีนะครับ ก็สามารถติดต่อที่หนุมาน จี เอส เอ็ม เป็นตัวแทนจำหน่ายประเทศไทยได้นะครับ มีปัญหานะครับ เข้าไม่ได้ password มีปัญหานะครับ สามารถแก้ไขให้ท่านได้นะครับ ในกรณีที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรมนะครับสำหรับตัวแทนจำหน่ายประเทศไทยนะฮะ ก็สายตรงเลยกับตัวโปรแกรมนะครับ มีอะไรน่าจะพัฒนาเราก็ผลักดันให้นะครับ ก็เพื่อให้เราใช้งานมากได้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เท่าที่ทราบมาก็เมืองไทยก็เลยครึ่งนะครับของผู้ยอดของผู้ใช้ Unlocktool นะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี เพราะว่าบ้านเราเนี่ยถือว่าใช้เยอะ ชิเมล่าบ้านเราก็ใช้เยอะนะครับ Unlocktool ตอนนี้ก็มาเป็นอีกเจ้าหนึ่งที่เขากระซิบมาว่า เอ๊ะ เมืองไทยใช้ของเขาเยอะนะ เขาดีใจนะครับ มีอะไรเนี่ยก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ request เข้ามาได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่า report แจ้งเข้ามาได้ เขายินดีแก้ไขแล้วก็เพิ่มเติมให้นะครับ ในส่วนนี้นะครับที่คุยกัน อ้าวนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ อี เอ็ม อี Mobile นะครับ วงเล็บ อี เอ็ม ที นะครับ พัฒนามาจากนะครับ บี เอส ที แต่ก่อนนะครับ คราวนี้ก็แตกตัวออกไปนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็มาทำเป็น อี เอ็ม อี เอ็ม อี นะครับ ตัวนี้ก็มีช่วงหนึ่งที่ MTK ออกมาเนี่ยเขาเป็นเจ้าแรกๆเลยนะครับ ที่พัฒนาในส่วนของ MTK ซี พี ยู ซี พี ยู รุ่นต่างๆนะครับ แล้วตอนนี้เขาก็ยังพัฒนาอยู่นะครับ แล้วผมก็เฝ้ารอวันที่เขาจะทำ Qualcomm นะครับ Qualcomm นี่ผมรอเลยเจ้านี้ ตอนนี้เขาทำมาใหม่แล้วเห็นไหมครับ อันนี้คือในส่วนของ Qualcomm ซี พี ยู นะครับ New Solution เขาบอกเลยว่าเป็น New Solution นะครับ Xiaomi Reset ไอ ดี นะครับ แก้ไขปัญหา No Wi-Fi Baseband Unknown Problem นะครับ แล้วก็ After Reset ไอ ดี Mi ครับ High Version นะครับ อันนี้ก็ในส่วนของ Xiaomi นะครับ แล้วก็ Add Oppo เอ สิบหก Realme เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ Pro นะครับ แล้วก็ Realme เจ็ด สี่ จี นะครับ ก็ข้ามไปขยับไปเล่นรุ่นใหม่ๆเลย จะเห็นว่าเป็นรุ่นใหญ่ๆเลยทั้งนั้นเลยนะครับ ของ Oppo แล้วก็ Realme รวมทั้ง Vivo ด้วยก็เป็นรุ่นใหญ่ๆเลย วี สิบ ห้า จี มาแล้ว ไอ้ วี ยี่สิบเอ็ด ห้า จี มาแล้วเห็นไหมครับ วาย เจ็ด วาย เจ็ดสอง ก็มาแล้ว อันนี้คือในส่วนของนะครับตัว เอ็ม อี เอ็ม อี เอ็ม อี อี เอ็ม อี อี เอ็ม อี Tool นะครับ ตัวนี้ไม่มีdongle นะครับ ตัวนี้ซื้อเป็นแบบ user password ใส่นะครับ ก็ซื้อไป หนึ่ง คนสามารถแบ่งกันใช้ได้ประมาณ สาม คนนะครับ สามถึงห้า คนผมไม่แน่ใจนะครับ ใช้ประมาณพร้อมกันได้นะครับ ก็ล็อกอินได้ สามถึงห้า user ก็ถือว่าเป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับที่ทำออกมาแล้วก็ประหยัด แต่ผมมองว่า คือการใช้งานโปรแกรมของเขามันมันผมมองว่าบางบางทีมันอาจจะเป็นเพราะผมไม่ถนัดก็ได้ผมเลยไม่ค่อยได้ใช้ แต่ตัวอัปเดตบางตัวเนี่ย ถ้าเกิดว่านอกเหนือจาก UnlockTool ไม่มีผมก็ขยับมาใช้ตัวนี้ของเขานะครับ อ่า นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นการอัปเดตมาในส่วนของนะครับ อี เอ็ม อี Tool อ่า นะครับ จี เอ็ม Forum นะครับ เปิดไม่ได้นะครับ มีให้โอกาสแล้วเปิดไม่ได้นะครับ ก็มาขยับที่ Mart View เพราะฉะนั้นเนี่ย Mart View ตอนนี้กับ จี เอ็ม Forum ก็อัปเดตพอๆกันนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรใหม่ ช่วงนี้นะครับ เอ็ม อาร์ ที Server อาจจะ down นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ใช้ เอ็ม อาร์ ที อยู่ให้คุณใช้เวอร์ชัน สามจุดเก้าห้า ก่อนนะครับ หลายท่านเคาะมาสอบถามว่า เอ๊ะ เวอร์ชันใหม่ก็ไม่ได้ เวอร์ชันเก่าก็ไม่ได้นะครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์มีปัญหาอยู่นะครับ ก็ให้ลองใช้เซิร์ฟเวอร์ อ่า ให้ใช้เวอร์ชันเก่าก็คือ สามจุดเก้าห้า ไปก่อนนะครับ อ่ะ นะฮะ อันนี้ก็วันนี้ซอฟต์แวร์อัปเดตก็มีประมาณนี้ อ่ะ นะครับ มาที่หน้า wall ของผมกันนิดนึงนะครับ มีมาที่หน้า wall ของผมมานิดนึงนะครับ ก็อัปเดตในส่วนของนะครับ การทำงาน อ้าว นี่ยังไม่ได้โพสต์อีกเหรอ โอเคนะครับ แป๊บหนึ่ง อ่า โอเค โพสต์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ อ้าว อันนี้นะครับ ก็เพื่อนสมาชิกนะครับ ก็ทักมานะครับ อ่า ใช้ผลิตภัณฑ์ของหนุมาน จี เอส เอ็ม นะครับ แล้วก็ อ่า ชื่นชมนะครับ ก็ทักมาแท็กมาได้นะครับ อันนี้ก็เป็น bridge jig นะครับสำหรับการต่อนะครับ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะต่อ ยู เอฟ เอส นะครับ ต่อลงไปที่ตัวบอร์ดนะครับ เวลาต่อแล้วมันอาจจะ อ่า คอนมันมันร่วมเป็นเส้นเล็กอะนะครับ เอาตัว bridge เนี่ย ตัวนี้ทำเป็นเหมือนสะพานนะครับ ก็คือต่อจากตัว ที่บอร์ดมาที่ bridge ก่อนนะครับ แล้วค่อยต่อจาก bridge ไปที่ jig นะครับ ก็จะช่วยลดปัญหาการขาดของลายที่เราต่อนะครับ แล้วก็ลดการเสี่ยงที่จะลวดเนี่ยจะไปกระตุกลายขาดนะครับ เพราะว่า bridge เนี่ยมันจะถูกติดอยู่ที่บอร์ดเลยนะครับ อันนี้ก็มีเฉพาะมีขายเฉพาะที่เมืองไทยนะครับ ถ้าไปหาที่ประเทศอื่นหรือว่าไปสั่งที่จีนเนี่ยไม่มีนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยหนุมาน จี เอส เอ็ม ของเราเนี่ยทำเองคิดเองทำเองเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยมันเป็นการพัฒนาโปรเจกต์ต่างๆในส่วนของ ไอ เอส พี นะครับ เราก็เลยต้องคิดว่าเราต้องถอดเข้าถอดออกบ่อยๆ เราก็เคยเลยเลยคิดตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ทำออกขาย ราคาไม่แพงนะครับ ห้าสิบ บาท อ้าวนะครับ อีกอันนึง อันนี้ก็เป็นการเปิดบ้านนะครับในส่วนของผมอาจารย์บอม แล้วก็อาจารย์ไม้นะครับ อันนี้ก็คือหนุมาน จี เอส เอ็ม บางคนบางท่านเนี่ยนะครับ สอบถามมานะครับถามมาว่า เอ๊ะพี่เข้ากลุ่มมันมีอะไร เข้ากลุ่มมันเป็นยังไง อันนี้เปิดให้ดูเลยนะครับ เปิดให้ดูเลย เปิดให้เข้าไปดูเลย คุณก็เข้าไปดูแล้วคุณก็ตัดสินใจเองนะครับ สงสัยว่า เอ๊ะ ไอคนอยู่เขารู้กันเนี่ยที่พี่บอกเนี่ยมันมีอะไร ข้างในมันมีอะไรนะครับ อันนี้ผมจริงๆผมซูมไปแล้วนะครับ ซูมไปแล้วพาเปิดแบบสดๆไปแล้วนะครับ แต่นี้เป็นเทปนะครับ ก็ท่านก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่าข้างในมันมีอะไร ตอนนี้ก็พัฒนาไปเยอะแล้วนะครับ หลังจากวันนั้นซูมไปเมื่อประมาณต้นๆสัปดาห์ที่แล้วนะครับ มาผ่านมาสัปดาห์นี้ก็มีรุ่นขึ้นมาแล้ว สองสาม รุ่นนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ลองไปดูนะครับ หลายๆท่านที่บางทีอาจจะเวลาถามแล้วผมอาจจะตอบไม่หมด มันไม่หมดจริงๆอ่ะมันเยอะ ถ้าเกิดใช้เวลาตอบเนี่ย อย่างที่วันนั้นที่ Open House กัน สอง ชั่วโมงนะครับ สอง ชั่วโมงเต็มๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ลองเข้าไปดูนะครับ ถ้าเกิดท่านที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับงานทางด้านซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์นะครับ อยากจะพัฒนาตัวเอง หรือว่าว่าช่วงนี้อาจจะมองเห็นว่า เออ เราก็ เดินสาย iPhone หรือว่าซ่อมอย่างเดียวมา อ่า อะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่เคยทำซอฟต์แวร์เลย อ่า มีงานซอฟต์แวร์เข้ามาอยากจะลองดูนะครับ หรือว่า อ่า อยากจะลองทดลองเรียน หรือว่าอยากจะลองเข้าไปดูว่า เอ๊ะ ตัวเราเองเนี่ยมันจะพอไหวไหมนะครับ อ่า ฮะ ก็ลองเข้าไปดูในหนุมาน จี เอส เอ็ม ได้นะครับ ก็ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ผมถือว่าไม่แพงนะ ก็เหมือนเข้าไปดูเฉลยแหละ อ่า นะครับ แล้วก็ลองดูว่าเราเนี่ยมันจะไปได้ไหมนะครับ หรือว่าจะลองเรียน เพราะว่าเข้าไปแล้วก็เรียนฟรีนะครับ อ่า ผมก็เน้นพัฒนานะครับ แล้วก็เน้นสอนนะครับ ตั้งแต่พื้นฐานนะครับ อ่า การทำงานต่างๆนะฮะ ไปจนถึงขั้นจบงานเลยทีเดียว อ่า ก็ลองดูนะครับ ลองเข้าไปดูนะฮะ ก็เผื่อช่วงนี้ว่างๆนะครับ อยากจะพัฒนาฝีมือ อ้าว โอเคนะครับ ก็นะครับ สินค้าชิเมล่ามีนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ไม่มีอะไร ส่วนใหญ่ก็อยู่บ้านนะครับ มีเวลาว่างก็ใส่ใจกับตัวเองนิดนึงช่วงนี้นะครับ อ้าว โอเค กลับไปที่หน้าวอนะครับ เสี่ยเจมส์นะครับ เสี่ยเจมส์ยังอยู่กับเรา เจมส์แม็กซ์แบตเตอรี่นะครับ อ่า ตอนนี้เสือป่าเนี่ยที่สาขาเสือป่าหน้าร้านเนี่ยนะครับ อ่า เสี่ยเจมส์ฝากมาบอกว่าตอนนี้อาจจะยังงดนะครับ งดการซื้อขายหน้าร้าน เพราะว่า เป็นอันตรายอยู่นะครับก็เปลี่ยนให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยสั่งได้นะครับเสี่ยเจมส์ของเรานะครับก็บอกว่านะครับท่านสามารถสั่งได้ทุกช่องทางเลยนะครับท่านสามารถสั่งได้ทุกช่องทางเลยนะครับสั่งแล้วเรายินดีส่งนะครับเราส่งให้ตลอดนะครับบางทีอาจจะช้าบ้างอะไรบ้างเพราะว่าช่วงนี้บุคลากรน้องๆเนี่ยก็ต้องแวะเวียนกันไปนะครับสลับสับเปลี่ยนนะครับเพื่อที่ว่านะครับจะต้องอยู่ในมาตรการของการระมัดระวังนะครับเรื่องโควิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยนะครับอาจจะเป็นพนักงานเนี่ยอาจจะอาจจะยังไม่เต็มประสิทธิภาพเหมือนตอนที่ช่วงที่ปกตินะครับแต่เชื่อเถอะครับว่าเราพร้อมนะครับเรา เต็มใจนะครับที่จะบริการทุกท่านอาจจะช้าไปนิดอาจจะช้าไปหน่อยบางครั้งอาจจะผิดพลาดก็ขอให้อภัยกันนะครับเสี่ยเจมบอกว่าช่วงนี้นะครับก็ฝากความห่วงใยนะครับมาถึงหลายๆท่านนะครับก็พยายามดูแลตัวเองนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพนะครับมาราคาเนี่ยจะเห็นว่าที่หน้าเว็บเนี่ยเสี่ยเจมจะยังไม่ปรับนะครับทั้งๆที่ตอนนี้ค่าเรทเงินเนี่ยเมืองไทยเนี่ยอ่อนมากเงินจีนขึ้นนะครับราคาของเสี่ยเจมเนี่ยก็ยังไม่ปรับนะครับยังไม่ปรับราคาขึ้นพยายามตึงช่วยลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านที่ สั่งจอสั่งอะไรนะครับหรือสั่งอุปกรณ์ต่างๆจาก เจม Max แบตเตอรี่ของเรารวมทั้งแบตเตอรี่ที่มีมอกนะครับท่านสามารถเช็คราคาแบตหน้าจอแล้วก็แบตเตอรี่ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจแม็กซ์ แบตเตอรี่ เจแม็กซ์ ดอท คอม นะครับ เจแม็กซ์ ดอท คอม ท่านสามารถเข้าไปเช็คที่หน้าเว็บได้เลยโดยเฉพาะราคาของหน้าจอนะครับแล้วก็รุ่นต่างๆของแบตเตอรี่ก็มีอยู่ที่หน้าเว็บ เจแม็กซ์ ดอท คอม นะครับผมขึ้นรายละเอียดให้แล้วด้านล่างนะครับท่านก็สามารถเข้าไปดูเข้าไปเช็คราคาได้นะครับแล้วก็สามารถแอดไลน์ตรงของเสี่ยเจมได้เลยนะครับสปอนเซอร์อยู่กับเราอุดหนุนสปอนเซอร์ครับรายการของเราก็จะอยู่ได้นะครับเราก็จะได้เห็นหน้าค่าตากันอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา <laughs> นะครับก็ช่วงนี้นะครับก็ฝากความคิดถึงนะครับคิดถึงทุกๆท่านนะครับเช่นเคยหลายๆท่านเนี่ยอาจจะได้จริงๆแล้วอาทิตย์หนึ่งอาจจะเจอกันครั้งหนึ่งสองครั้งเป็นประจำมาตลอดอ่า ห้าหก ปีหรือตลอดตั้งแต่ที่ผมเปิดร้านที่เสือป่าแต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้เจอกันนะครับบางท่านก็บ่นคิดถึงนะครับก็ต้องรอกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่างเดือนนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะได้เปิดแล้วนะครับเดือนหน้าจะเป็นยังไงไม่รู้นะครับก็ลองคาดเดาดูนะครับ <laughs> ยินดีครับยินดีครับคุณน้องนะครับอัปเดตข่าวสารให้นะครับก็ช่วงนี้ก็นะครับ MTK ทะลุเลยแต่ข่าวแว่วมานะครับในส่วนของ Qualcomm ซี พี ยู นะครับเร็วๆนี้นะครับไม่น่าจะเกินสิ้นปีน่าจะมีข่าวดีนะครับหลายๆทีมกำลังทำงานหลายๆทีมโปรแกรมเมอร์ของ Dongle นะครับกำลังทำงานอยู่ในส่วนของ ซี พี ยู Qualcomm ก็มารอดูนะครับว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับตรงจุดนี้นะครับอ่ะนะฮะก็ ฝากความห่วงใยนะครับ เจมแม็กฝากแล้ว พี่เดชก็ฝากด้วยนะครับ ก็ห่วงใยทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยังไงตอนนี้นะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังตัวนะครับ แล้วก็ สายพันธุ์ใหม่มันก็มาเรื่อยๆนะครับ ก็ระมัดตัวตัวเองอ่ะ บางคนเนี่ยผมดูตัวเองเป็นไม่เท่าไหร่ แต่อย่าให้ลูก อย่าให้เมีย หรือว่าอย่าให้พ่อแม่เป็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยของแบบนี้มันเลือกไม่ได้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องระมัดระวังตัวเราเองนะครับ แล้วก็คนในครอบครัวอย่าให้เป็นนะครับ อย่าให้คนที่หาเป็นและหายผมก็ดีใจด้วย แต่คนที่มีญาติหรือมีอะไรที่เป็นแล้วอาอาจจะต้องเสียชีวิตผมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายบางท่านบางคนเนี่ยน่าจะอยู่กับเราได้อีกนานแสนนานนะครับ แต่ก็มาเจอโรคนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็มันก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็บอกได้คำเดียวว่าต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ แล้วก็อะไรที่มันเสี่ยงที่ไหนที่มันไม่ดีเราก็อย่าพึ่งเลยนะครับ เพื่อนผมต่างประเทศชาวจีนนะครับ หรือหลายๆประเทศนะครับ อย่างเวียดนามอย่างเงี้ยอ่าล็อกทูนที่คุยกันเนี่ยเขาบอกเลยบอกว่าเฮ้ย หยุดเลยเขาก็หยุดเลยเหมือนกันเขาก็อยู่แต่บ้านเหมือนกันนะครับ หลายๆหลายๆประเทศนะครับ หลายๆคนเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดคือหยุดเลยนะครับ ไม่ไม่ไปไม่เสี่ยงนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาพูดเลย <laughs> เขาพูดกับผมเลยว่าเงินเนี่ยหาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แต่ชีวิตเนี่ยนะครับมันหามามีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้ พูดแค่นี้เลยนะครับ เท่านั้น <laughs> นะครับ ก็ฝากไว้กับทุกท่านนะครับ บางท่านก็นะครับอาจจะนะครับอาจจะ ก็บอกว่าถ้าเกิดหยุดมันก็ไม่ได้ดิ้นรนแต่ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ เพราะว่าก็ยังไงยังไงนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ พยายามดูแลสุขภาพพักผ่อนเยอะๆนะครับ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะฮะดูแลสุขภาพของเราให้ดีนะฮะวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังรายการนะครับ ยังไม่มีอะไรหวือหวามาก แต่รับรองว่าเร็วๆนี้คอคอมมีมาแน่นะครับ ไม่น่าเกินสิ้นปี <laughs> เกริ่นไว้ก่อนนะครับ เกริ่นไว้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์หน้า ศุกร์หน้าของแจกมาแล้วนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านที่สั่งของจากอา AdejGsm ไปนะครับ แล้วก็ร่วมแท็กมาหน้า Facebook นะครับ เดี๋ยวก็มาแจกรางวัลกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ของเริ่มมาแล้วนะครับ พบกันอีกทีหนึ่งวันศุกร์หน้า วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เฟลแม่เขาส่งอะไรที่ไลน์อะลูก